ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບກັນອີກແລ້ວ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິເຮັດລອດຊ່ອງສິງກະໂປ. ຂ້ອຍຊິໃສ່ສີເອົາ ສີປະສົມອະຂະໜົມອີ່ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ. ມາຮຽນເຮັດກິນນຳກັນ ຈັກກິນ. ໄປເບິ່ງເຮັດນຳກັນເລີຍ. ຂ້ອຍເອົາແປ້ງສິງກະໂປ. ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນໆ ແລ້ວໃສ່ ຄ່ອຍໆຖອກໃສ່. ຮ້ອນ. ລອງເຮັດກິນ. ເອົາອັນນີ້ຄົນຊ່ອຍ ລົດຄວາມຮ້ອນ. ດຽວຄັ້ນແປ້ງບາດໜຶ່ງ ຂ້ອຍກໍຊິໃສ່ສີ ສີຟ້າ.
ได้แบบนี้แหละค่อยสิตัด แล้วค่อยสิกิ้ง มื้อนี้เฮ็ดสองสี เฮ็ดสีแดงกับสีฟ้า ค่อยกิ้งเป็นแผ่นได้ละ บัดนี้ค่อยสิตัด ค่อยเฮ็ดสองสีมื้อนี้ ผู้ใดมักเส้นแบบใดก็ตัดเอา ตามความมัก คิดอยากเลยลองเฮ็ดกิน ได้เส้นได้แบบนี้ อันนี้คั้นสีบัว แล้วจะในตัดอันนี้สีฟ้า เดี๋ยวตัดแล้วแล้วสิไปลวก เด้ค่อยคั้นออกมา ค่อยตัดออกมาได้หน้าตาแบบนี้ สีฟ้ากับสีบัว ค่อยคิดว่าสีแดงท่านดอกเบิ่งผิด เป็นสีบัว เฮ็ดไว้กิน เอ่อ ไว้เบิ่งเตะบานมื้อแลง อังกฤษกับ อ่า เดนมาร์กบ่ ไว้กินเบิ่ง นั่งเบิ่งเตะบาน เดี๋ยวสิลวก ลวกแล้วสิเอาไปแช่น้ำเย็นไว้ แล้วก็สิจัดเตรียมเครื่องมัน อืม พอได้กิน หน้าตาสิเป็นแบบใดถ้าเบิ่งเด้อ ขอบใจเด้อเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ากดติดตามให้กำลังใจ หม้อค่อยก็ฟดละ เดี๋ยวค่อยสิเอาเส้นลง ค่อยสิลวกปนกันเลย เอาลงบาดเดียวลวกปนกันเลย จึงแล้วไว ถ้าให้มันฟูขึ้น เส้นเฮามันฟูขึ้นแล้วมันก็ได้แหละ ถ้าจักหน่อย เส้นมันก็เริ่มฟูขึ้นแล้วเนาะ แต่ถ้าอีกจักหน่อยให้มันสุก เพราะแป้งสิงคโปร์มันนานสุก ได้เส้นได้หน้าตาแบบนี้ได้เส้น เดี๋ยวจักหน่อยมันสุกแล้วเอาไปใส่น้ำเย็นแล้วสิเฮ็ดน้ำตาลกะทิกับเตรียมเครื่องประกอบมัน บัดนี้ได้แล้วเนาะ ค่อยสิเอาไปล้างน้ำเย็น นี่หน้าตาก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวค่อยสิเอาไปล้างน้ำเย็น แต่อันนี้แม่นน้ำก้อนค่อย ค่อยเอาแช่ละ ค่อยใส่น้ำเย็น คราวนี้ค่อยสิตักออกใส่อันนี้เลย ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ บัดนี้เราสิมาเฮ็ดใส่อันจอก เอาปนกันเลย แล้วแต่ไผมักเนาะ มักสีหยังก็เฮ็ด อันนี้วุ้นดำ วุ้นดำค่อยตัดเป็นตอน อันนี้มักตาว อันนี้มักมี่ แล้วแต่ไผมัก อันนี้น้ำตาล แล้วแต่ไผมักหวานมักบ่หวาน กะทิค่อยเอาเป็นป่องใส่เลย อืม ตามด้วยน้ำก้อน แล้วแต่คนมักเนาะ ไผมักเฮ็ดแบบใดก็ได้ ได้แล้วเด้อน้ำหวาน ของหวานกินเบิ่งไว้เบิ่งเตะบานมื้อแลง มาเด้อกินน้ำหวานนำกัน น้ำหวานลอดช่องสิงคโปร์ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจเด้อเบิดทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ให้ สีก็ได้งามส่ำนี้เนาะ ไผมักแบบใดก็เฮ็ดตามใจมัก ตามใจผู้กิน ได้ส่ำนี้ บายบาย ขอบใจเด้อเบิดทุกคน พบกันใหม่ บายบาย